ลอนดอน เมืองหลวงของอังกฤษ เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานทั้งการเมือง การค้า และวัฒนธรรมกีฬา ถ้าพูดถึงฟุตบอล ลอนดอนแทบจะเป็นมหานครลูกหนังในจินตนาการของใครหลายคน ที่นี่มีทีมอย่างเชลซี อาร์เซนอล สเปอร์ และอีกหลายสโมสรชั้นนำมากมายทุกระดับลีก แต่เมื่อเรามองลึกลงไปในเวทีระดับประเทศและยุโรปกลับพบความจริงน่าสนใจที่ว่าลอนดอนไม่เคยเป็นเมืองที่ผูกขาดความสำเร็จ แม้จะมีทรัพยากรพร้อมทั้งเงินทุนจากเจ้าของทีมมหาเศรษฐี แฟนบอลและนักเตะระดับโลก แต่แชมป์ลีกอังกฤษมักกระจายไปอยู่ในมือของทีมจากเมืองอื่น และความยิ่งใหญ่ในยุโรปก็ไม่เคยถูกผูกขาดโดยทีมจากลอนดอนเลย ทำไมเมืองที่ดูครบเครื่องทั้งขนาดความมั่นคงและวัฒนธรรมฟุตบอล จึงไม่เคยสร้างจักรวรรดิทีมเดียวที่ครองลีกและยุโรปได้ยาวนาน อาจเป็นเพราะการแข่งขันในเมืองที่ดุเดือด หรือเป็นเพราะโครงสร้างลีกอังกฤษที่แตกต่างจากประเทศอื่น หรือมีเหตุผลที่ลึกกว่านั้นที่ฝังอยู่ในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแฟนบอลในลอนดอน
This is a Victoria Line train to Walthamstow Central.
มาทัวร์ ยู เค and Europe พาไปชมฟุตบอลแบบติดขอบสนาม สัมผัสบรรยากาศจริงแบบเร้าใจ ในหลายประเทศเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่จะมีทีมระดับมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวที่กลายเป็นตัวแทนของทั้งเมือง เช่น เรอัลมาดริดที่กินส่วนแบ่งแฟนบอลในเมืองเกือบทั้งหมด บาเยิร์นมิวนิกที่แทบจะเป็นตัวแทนบาวาเรียทั้งภูมิภาคถึงแม้จะไม่ใช่เมืองหลวง ปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ผูกขาดความนิยมในเมืองหลวงฝรั่งเศส แต่ลอนดอนกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เมืองนี้คือหนึ่งในไม่กี่มหานคร ที่มีทีมระดับพรีเมียร์ลีกหลายทีมแข่งขันกันในเวลาเดียวกันแทบทุกฤดูกาล ต่างก็มีฐานแฟนบอลที่เหนียวแน่นและยึดโยงกับชุมชนของตัวเอง สิ่งนี้สร้างความภูมิใจในท้องถิ่นที่เข้มข้น แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ไม่มีทีมใดสามารถรวมหัวใจคนทั้งเมืองเหมือนกรณีของมาดริดหรือปารีส การแข่งขันภายในเมืองนั้นดุเดือดโดยเฉพาะดาร์บี้แมตช์ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนบอลนั้นแบ่งขั้วกันชัดเจน แต่ยังทำให้แต่ละทีมนั้นต้องโฟกัสกับการพิสูจน์ความเป็นเจ้าเมือง มากกว่าการผูกขาดความสำเร็จในระดับประเทศหรือยุโรป ในสเปน เยอรมนี หรือฝรั่งเศส เราน่าจะคุ้นชินที่ได้เห็นทีมชั้นนำเหล่านั้นผูกขาดแชมป์อยู่แทบทุกปี เพราะทีมเหล่านี้มีช่องว่างมหาศาลระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็ก แต่ในลอนดอนเรื่องนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ หนึ่งในเหตุผลสำคัญคือลีกอังกฤษมีโครงสร้างการกระจายรายได้ของพรีเมียร์ลีกที่ค่อนข้างเท่าเทียม ในหลายประเทศการผูกขาดความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะช่องว่างมหาศาลระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็ก ตัวอย่างเช่น บาเยิร์นมิวนิกได้ส่วนแบ่งรายได้จากสิทธิ์ถ่ายทอดสดและสปอนเซอร์มากกว่าทีมอื่นแบบขาดลอย เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาเคยเจรจาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแบบรายสโมสรทำให้ได้เงินมากกว่าทีมเล็กหลายเท่า แต่พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ก่อตั้งนโยบายหลักคือการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมที่สุด เงินจากการถ่ายทอดสดในประเทศจะถูกแบ่งเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกทีมในลีก เงินจากถ่ายทอดสดต่างประเทศก็เช่นกัน ถึงทีมที่จบท้ายตารางก็ได้รับเงินก้อนใหญ่บางทีสูงกว่าทีมที่คว้าแชมป์ในลีกอื่นด้วยซ้ำ แต่ส่วนที่ต่างกันมีเพียงเงินรางวัลตามอันดับและเงินจากการถ่ายทอดสดแมตช์ของสโมสรนั้น ซึ่งช่องว่างไม่เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล ผลลัพธ์คือทีมเล็กหรือทีมกลางตารางในอังกฤษมีงบประมาณและรายได้ที่สูงกว่าทีมระดับเดียวกันในลีกอื่นๆอย่างมหาศาล อีกอย่างเวสต์แฮม คริสตัลพาเลซ เบรนท์ฟอร์ดก็สามารถดึงผู้เล่นทีมชาติหรือโค้ชระดับแชมเปี้ยนลีกมาร่วมทีมได้ และนั่นทำให้ไม่มีเกมไหนที่เป็นการการันตี สาม แต้มสำหรับทีมใหญ่ในลอนดอน ตัวอย่างที่เห็นชัดอย่างฤดูกาลที่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งที่ก่อนหน้านั้นเป็นทีมหนีตกชั้น โดยร้านรับพนันถูกกฎหมายให้ราคาพวกเขาเป็นแชมป์ที่ ห้าพัน ต่อ หนึ่ง ซึ่งเป็นอัตราการต่อรองที่สูงกว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง สาม งวดติด ถ้าลีกอื่นทีมใหญ่เจอทีมเล็กก็แทบจะล็อกผลได้ แต่ในอังกฤษทุกปีความคาดเดาเป็นไปได้ยาก ไม่มีสนามไหนที่ไปแล้วรู้ว่าจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่บาเยิร์นไปเยือนทีมเล็กในบุนเดสลีกาความไม่แน่นอนและการแข่งขันเข้มข้นทำให้พรีเมียร์ลีกมีเรตติ้งสูง รายได้ถ่ายทอดสดมหาศาลและผู้ชมทั่วโลกติดตามตลอดฤดูกาล นี่คือจุดขายที่เลียนแบบได้ยากเพราะหลายลีกมีทีมผูกขาดทำให้ความตื่นเต้นอาจลดลง และระบบเศรษฐศาสตร์แบบนี้ทำให้ทีมจากลอนดอนถึงแม้จะรวย แต่ก็ใช่ว่าจะสบายเพราะที่จะครองลีกแบบไร้คู่แข่งยาวนาน ดังนั้นต่อให้เชลซีหรืออาร์เซนอลมีทีมที่แข็งแกร่งเพียงใด โอกาสจะสะดุดในลีกก็สูงกว่าลีกที่ผูกขาดโดยทีมเดียว และเมื่อแชมป์ลีกไม่แน่นอนการสร้างความต่อเนื่องแบบในยุคทองจึงเป็นเรื่องยากอังกฤษคือประเทศที่ฟุตบอลเติบโตทั่วภูมิภาคอย่างภาคตะวันตกเฉียงเหนือมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเซอร์อเล็กซ์คือเครื่องจักรเก็บแชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีทุนอาบูดาบีและการบริหารที่แม่นยำในยุคเป๊ปลิเวอร์พูลครองทั้งยุคทองในช่วง เจ็ดสิบ แปดสิบ และมีการลุ้นแชมป์แทบทุกปีในปัจจุบัน แต่มองไปในประเทศอื่นทีมจากเมืองหลวงแทบไม่มีคู่แข่งที่สูสีกันปารีสแซงต์แชร์แมงแทบไร้ศัตรูระดับเดียวกันในลีกเอิงบาเยิร์นมิวนิกเจอคู่แข่งบ้างแต่ส่วนใหญ่ทีมแถวบนก็วนอยู่ไม่กี่ทีมเรอัลมาดริดถึงจะมีบาร์เซโลนาเป็นคู่แข่งหลักแต่ทีมอื่นแทบตามไม่ทันแต่ในอังกฤษไม่ว่าทีมจากลอนดอนจะฟอร์มดีแค่ไหนพวกเขาต้องเผชิญกับหลายมหาอำนาจจากทั่วประเทศความต่างของพรีเมียร์ลีกกับลีกอื่นคือไม่มีทีมไหนเหนือล้ำจนคู่แข่งยอมแพ้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลทุกทีมใหญ่ต่างมีงบประมาณและโครงสร้างเพียงพอที่จะสู้และทีมกลางตารางก็อันตรายพอจะตัดแต้มทีมลุ้นแชมป์ได้ตลอด ตอนเชลซียุคเสี่ยหมีแม้เงินถล่มทลายและคว้าแชมป์ยุโรปได้แต่ก็ต้องเจอกับสเปอร์อาร์เซนอลแมนยูและแมนซิตี้มาขัดขวางทุกฤดูกาลช่วงที่มูรินโญ่เป็นกุนซือครองลีกอยู่สองปีแต่แมนยูของเซอร์อเล็กกลับมาแย่งคืนได้อย่างรวดเร็วอาร์เซนอลยุคเวนเกอร์ที่เคยเป็นแชมป์ไร้พ่ายแต่แมนยูและเชลซีก็เบรกความยิ่งใหญ่นั้นได้ทันแม้แต่สเปอร์ยุคพอชถึงจะเล่นบอลสวยและมีลุ้นแชมป์อยู่บ้างแต่ต้องชนกับเลสเตอร์และแมนซิตี้ที่กำลังพีคในอังกฤษความสำเร็จเป็นของใครได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ละภูมิภาคก็มีทีมที่ประสบความสำเร็จและมีฐานแฟนบอลของตัวเองความหลากหลายนี้ทำให้การผูกขาดไม่เคยเกิดขึ้นลอนดอนจึงไม่เคยได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์หรือรวมศูนย์กลางแฟนบอลเหมือนที่ปารีสหรือมาดริดมี ทั้งนี้แฟนลอนดอนมีสิ่งหนึ่งที่เข้มข้นมากคือความเป็นท้องถิ่นสูงหรือความผูกพันกับย่านที่ตัวเองอยู่คนจากลอนดอนเหนือคือสเปอร์และอาร์เซนอลคนจากลอนดอนตะวันตกคือเชลซีฟูแล่มและเบรนท์ฟอร์ดคนจากลอนดอนตะวันออกคือเวสต์แฮมคนจากลอนดอนใต้คือคริสตัลพาเลซ แต่ละสโมสรก็มีปรัชญาและ ดี เอ็น เอ ไม่เหมือนกันทำให้แต่ละทีมพัฒนาและแข่งขันกันในแนวทางเฉพาะตัวแทนที่จะเชียร์ทีมใหญ่ที่สุดในเมืองแต่แฟนในลอนดอนส่วนใหญ่เลือกจะเชียร์ทีมในย่านของตัวเองรากฐานวัฒนธรรมแบบนี้ไม่ใช่แค่ในลอนดอนแต่คือทั่วเกาะอังกฤษ ซึ่งเป็นการสานต่อความผูกพันจากรุ่นสู่รุ่น และทำให้การแข่งขันฟุตบอลไม่ได้เป็นเพียงเกมกีฬา แต่ยังเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและความเป็นตัวตนของคนในแต่ละย่าน ผลลัพธ์คือฟุตบอลในลอนดอนเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ ความภูมิใจแบบนี้ทำให้ความจงรักภักดีหยุดอยู่ในย่านนั้นๆ ไม่ว่าทีมอื่นในลอนดอนจะประสบความสำเร็จแค่ไหน แฟนบอลย่านอื่นก็ไม่เปลี่ยนสีเสื้อ ต่างจากปารีสที่แทบทั้งเมืองยอมรับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นตัวแทน หรือมาดริดที่แฟนบอลส่วนใหญ่เลือกเรอัลมาดริดเป็นสัญลักษณ์เมือง นอกจากแฟนบอลท้องถิ่นแล้วอีกสาเหตุที่ลอนดอนไม่สามารถรวบรวมหัวใจแฟนบอลทั้งเมืองได้คือลอนดอนขาดจักรวรรดิสนับสนุน ในหลายประเทศทีมใหญ่ที่ครองความสำเร็จมักไม่ได้อยู่บนสนามเพียงลำพัง พวกเขามีเครือข่ายอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองที่หนุนหลังความยิ่งใหญ่ให้อยู่ยาวนาน ตัวอย่างคลาสสิกเรอัลมาดริดตั้งแต่ยุคนายพลฟรังโก ทีมได้รับการสนับสนุนทั้งการเงินและการเมืองทำให้กลายเป็นตัวแทนของชาติสะสมแชมป์ในประเทศและยุโรปอย่างต่อเนื่องบาเยิร์นมิวนิกมีพันธมิตรทางธุรกิจและสมาคมฟุตบอลหนุนหลัง ทำให้ทีมสามารถวางกลยุทธ์ยาวๆ และดึงดูดผู้เล่นชั้นนำโดยไม่สะดุด ปารีสแซงต์แชร์แมงทุนจากกาตาร์และอำนาจทางการตลาดในเมืองหลวง ทำให้ทีมผูกขาดลีกเอิงโดยสมบูรณ์ แต่ลอนดอนนั้นต่างออกไป แต่ละทีมล้วนมีเจ้าของต่างคนต่างลงทุนหรือทุนนิยมเสรี ไม่มีใครเป็นเจ้าพ่อเมืองหลวงที่รวมเงินและอิทธิพลทั้งหมดเข้าทีมเดียว การแข่งขันในระดับเจ้าของทีมทำให้ไม่มีใครสะสมอำนาจได้เบ็ดเสร็จ ไม่ใช่เพราะทีมไม่เก่งแต่เพราะเศรษฐกิจฟุตบอลและวัฒนธรรมแฟนบอลที่ไม่เอื้อทีมใดทีมหนึ่งครองเมืองทีมเดียวนานๆ จริงอยู่ที่ลอนดอนไม่เคยผูกขาดแชมป์ลีกอังกฤษแต่ถ้ามองกว้างออกไปทางยุโรปเราจะเห็นได้ว่าเมืองหลวงที่ไม่ได้ผูกขาดไม่ใช่เรื่องใหม่อย่างเช่นอิตาลีโรมทีมอย่างโรม่าและลาซิโอมีแฟนบอลมหาศาลแต่แชมป์ไปตกอยู่ที่ตูรินและมิลานแทบทั้งหมด เยอรมนีเบอร์ลินแต่แฮร์ธ่าไม่เคยแตะบัลลังก์บุนเดสลีกากลายเป็นของบาเยิร์นและดอร์ทมุนด์แต่สิ่งที่ทำให้ลอนดอนแตกต่างคือมีทีมฟุตบอลมากที่สุดในบรรดาเมืองหลวงทว่าความหลากหลายการแข่งขันภายในเมืองและโครงสร้างฟุตบอลอังกฤษทำให้ไม่มีทีมใดผูกขาดได้จริงดังนั้นหากโรมหรือเบอร์ลินไม่ผูกขาดเพราะพวกเขาไม่มีศักยภาพที่ใหญ่พอลอนดอนกลับน่าสนใจกว่าเพราะมีทุกอย่างพร้อมแต่ยากที่จะสร้างจักรวรรดิฟุตบอลนี่แหละคือเสน่ห์ที่ลอนดอนนั้นมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ลอนดอนคือเมืองแห่งฟุตบอลที่มีความหลากหลายที่สุดในยุโรปเมืองหลวงแห่งนี้ถึงไม่ได้มีเพียงสโมสรเดียวครองความสำเร็จแต่เต็มไปด้วยสโมสรหลายระดับทั้งทีมท็อปทีมระดับกลางทำให้ทุกฤดูกาลเต็มไปด้วยการแข่งขันที่เข้มข้นและเรื่องราวที่แตกต่างกันวัฒนธรรมแฟนบอลที่เข้มแข็งและแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่การแข่งขันภายในเมืองเองที่ไม่เคยปล่อยให้ทีมใดผูกขาดตลาดแฟนบอลและการกระจายศูนย์กลางฟุตบอลไปยังหลายภูมิภาคทั่วประเทศจึงทำให้ลอนดอนกลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสีสันและความหลากหลายของฟุตบอลทั้งในด้านสไตล์การเล่นการพัฒนาผู้เล่นการลงทุนและปรัชญาของแต่ละสโมสรซึ่งทำให้แฟนบอลไม่เคยขาดเรื่องราวให้ติดตามไม่ว่าคุณจะรักฟุตบอลสวยงามแบบอาร์เซนอลการจัดการด้วยข้อมูลสมัยใหม่แบบเบรนท์ฟอร์ดความทุ่มทุนเพื่อแชมป์ของเชลซีหรือความจงรักภักดีต่อชุมชนของเวสต์แฮมและคริสตัลพาเลซท้ายที่สุดความหลากหลายนี้คือเอกลักษณ์ของลอนดอนเมืองที่แม้จะไม่มีจักรวรรดิทีมเดียวครองลีกแต่กลับมีความสมดุลระหว่างการแข่งขันและความน่าสนใจในทุกฤดูกาลทำให้ฟุตบอลในลอนดอนรวมถึงทั่วทั้งลีกเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและมีเสน่ห์ไม่เหมือนเมืองใดในยุโรป ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลทีมไหน การได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงแบบติดขอบสนามคือประสบการณ์ที่เล่าไม่รู้จบ และการเดินทางไม่ใช่เรื่องยาก เพราะมาทัวร์ ยู เค and Europe พร้อมรถนำเที่ยว คนขับมืออาชีพ พาไปชมฟุตบอล ท่องเที่ยว ชิมอาหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะในลอนดอน มิวนิก ปารีส หรือสเปน ดูดาร์บี้แมตช์หรือศึกใหญ่ เราก็พร้อมจะพาไป ทักมาพูดคุยกันได้ที่เพจมาทัวร์ ยู เค and Europe หรือโทร ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า หก หก เก้า เก้า แปด ให้การไปดูบอลไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นจริงได้ง่ายกว่าที่คิด